สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับป้าเพนนะคะ ช่องณปภากรชาแนล วันนี้ป้าเพนได้บอนบ้านๆมาอยู่สองต้นนะคะเพื่อนๆ บอนสีทับทิมเม็ดแดง กับ ช้างเผือกใบบัวได้มาสักพักแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ และทีนี้ป้าเพนก็เลย เอามาวางข้างๆกันวันนี้เดินมาแล้วสังเกตเห็นเออ มองเผินๆมันคล้ายกันนะคะเพื่อนๆถ้าคนเล่นใหม่ๆตอนที่ป้าเพนซื้อบอนหรือว่าหัดเลี้ยงบอนใหม่ๆป้าเพนจะงงมากช้างเผือกใบบัวทับทิมเม็ดแดง ลูกไม้ป่าก้านดำ อะไรอีกล่ะ ที่มันคล้ายๆกันแบบเนี้ยป้าเพนจะงงมากเลยคือมองมองยังไงก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้มองออกแล้วค่ะคือจะดูได้ดูเป็นรู้จักดูแต่ถ้าวางเผินๆอย่างเงี้ยมันจะคล้ายกันมากเห็นไหมคะใบลักษณะใบเขาจะเป็นบอนใบไทยเหมือนกันคล้ายกันเส้นสีก็ใกล้เคียงกัน นะคะวันนี้ป้าเพนก็เลยจะพามาดูความแตกต่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าวิธีการดูถึงความแตกต่างของเขาดูยังไงนะคะ จุดแตกต่างที่เด่นชัดที่สุดที่เราเห็นคือหนึ่งบอนสีทับทิมเม็ดแดง มีกระดูกเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ ใบ เอ่อใบเรียวกว่า แล้วก็มีจุดสีแดงๆกระจายกระจายตามใบเนี่ยนะคะชัดเจนเลยก้านบอนสีทับทิมเม็ดแดงมีสะพานพาดตั้งแต่โคนไปยันปลายก้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังก้านนะคะเพื่อนๆสะพานอย่างเงี้ยมีทั้งด้านฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ส่วนทับทิมเม็ดแดง ทับทิมอ่าช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัวกระดูกเขาจะเป็นสีชมพู ใบเขาจะกว้างค่ะสะโพกเขากว้างใบกลมมนกว่าทับทิมเม็ดแดงนะคะใบเขาก็จะไม่มีจุดสีแดงๆหรือสีชมพูกระจายกระจายตามใบนะคะเขาจะกัดสีอย่างเดียวเลยเขาจะกัดสีกว้างออกมาเรื่อยๆตั้งแต่สะดือออกมาเป็นสีชมพูนะคะก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลและมีจุดสีน้ำตาลเล็กๆๆๆกระจายอยู่ตามก้านใบนะคะข้อแตกต่างดูไม่ยากค่ะมองตั้งแต่ลักษณะใบเราก็รู้นะคะถ้าเราได้ศึกษาแล้วได้เรื่องเลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะคะเพื่อนๆนี่คือข้อแตกต่างนะคะวิธีการดูว่าอันไหนบอนสีทับทิมเม็ดแดงกับอันไหนบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะวันนี้ป้าเพ็ญก็มาแนะนำเพื่อนๆให้ได้รู้กันนิดๆหน่อยๆเนาะเอ่อพอเป็นแนวทางนะคะในการที่เราจะไปหาซื้อบอนสี หรือว่าในการที่เราจะแยกออกเวลาเราไปเจอตามร้านตามอะไรนะคะวันนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ